ชิดซ้ายก่อนครับ
ไปร้านช่างครับ
ชิดซ้ายครับ ดับเครื่องก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนกันมาเนี่ย
กำลัง
อ่ะเปิดใต้เบาะพี่ดูหน่อย
อืม
สำเนาคู่มือรถอยู่ไหน
อยู่บ้านครับ
ไปเทสรถมาเหรอ
ไม่ใช่ครับอันนี้ผมลองผมเปิดจีลองขี่ช้าๆครับพอรถมันตัดครับ ผมลองขี่ช้าๆครับ อันนี้จีนานแล้ว
ครับไม่มีอะไรพี่
จี
คนนั่นแหละ
เคยโดนไปแล้วใช่ไหมเนี่ยหน้าคุ้น
ใช่ครับผมเคยโดน
อ๋อ
นี่พี่โดนอยู่หน้าโรงกะปิไงพี่
หน้าโรงกับพี่
อ๋ออันนี้พี่เคยจับแล้วเหรอครับ
อืม
ผมไม่ได้เทครับผม
อันนี้บุหรี่พี่ครับ
ไปเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตรวจยึด ใช้รถไม่มีสำเนาคู่มือท่อดัง
มีอยู่ครับพี่
มีมันต้องติดรถไว้ให้เจ้าหน้าที่ดู
อ๋อแม่ผมเขาไม่กล้าเอามาไว้เขากลัวผมทำหมายเพราะว่าผมเคยทำหมายไปแล้วครับ
ถ่ายเอกสารไว้เยอะๆก็ได้ครับมันจะได้ไม่หาย
อ๋อมันถ่ายได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่เดี๋ยววันนี้ไปเสียค่าปรับที่โรงพักก่อน แล้วก็ไปวัดท่อด้วย
เมื่อวานเลย เมื่อวานเลย
ครับพี่
เองไม่แก้เหรอ
ทำไมไปเอาท่อดังมาใส่อีกแล้ว
ผมเพิ่งอันนี้ครับพี่
ฮะ
ผม ท่อ
พึ่งอะไรอ่ะ
ท่อเดิมนั้นเพื่อนผมเขายืมไปครับ เพื่อนเขา อยู่บ้านครับแล้วอันนี้ท่อผมใส่แค่ขี่ตรงนี้ครับ
มันก็รบกวนคนอื่นเขาอยู่ดีอ่ะ
เพราะ ครับ
เพิ่งโดนจับเมื่อวานยังใส่ท่อดังอีก
ใช่ครับพี่เพราะว่าเดี๋ยวผมจะใส่ท่อเดิมนะครับ
วันไหนอ่ะ
ว่าเดี๋ยววันนี้ครับเพราะเดี๋ยว
มันมืดแล้วนะเนี่ย
ครับผมเข้าบ้านแล้ว
อันนี้จะไปไหนเนี่ย
เข้าบ้านครับ
บ้านอยู่ข้างในนี่เหรอ
ใช่ครับผมเข้าบ้านครับ
พรุ่งนี้เห็นพี่จับนะ
ครับ ครับ
ไปไหนมาดึกดื่นดื่นเนี่ย ไปไหนมาดึกดื่นดื่น
ครับ
ไปไหนมา
เพิ่งไปซื้ออันนี้ครับเพิ่งไปบ้านเพื่อนมาครับ
ไปทำอะไรกันมา
ไปนั่งเล่นครับ
ไม่ได้ไปซื้ออะไรผิดกฎหมายใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อครับ
ในตัวไม่มีอะไรผิดกฎหมาย
ไม่ครับ
เดี๋ยวให้พี่เขาดูหน่อย โอเคพรุ่งนี้พี่จับนะแล้วพี่ยังเห็นใส่ท่อดังอ่ะ
ครับ เออมาแต่ถ้าท่อผ่าหมกใส่ได้ไหม
มันก็ดังอยู่ดีอ่ะ
ผ่าหมกแล้วครับผ่าหมกก็ดังใช่ไหมครับ
แล้วก็ถ้าบิดมันก็ดังใช่ไหมล่ะ